เทพเซียนสี่หมื่นปี ตอนที่หนึ่งร้อยหก พายุฝนฟ้าคะนอง ลีเหยาเดินทางด้วยรถไฟโดยสารขบวนสีเขียว ซึ่งมีความเร็วต่ำที่สุด นี่เป็นรถไฟผลึกวิเศษที่ใช้รูปแบบโครงสร้างแบบโบราณ ซึ่งหมุนเวียนใช้งานมาตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว ระบบแปลงพลังงานปานมีประสิทธิภาพต่ำ ระหว่างที่ชุดค่ายกลอันทรงพลังกำลังทำงานอยู่ จะปลดปล่อยความร้อนปริมาณมหาศาลออกมาด้วยดังนั้นที่ส่วนหน้าขบวนขับเคลื่อนของรถไฟจึงมีปล่องไฟขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านพวยพุ่งไอควันสีขาวออกมาไม่ขาดสาย ถัดจากหัวรถจักรเป็นขบวนรถหุ้มเกราะที่ติดตั้งอาวุธวิเศษอันทรงอานุภาพอย่างพรั่งพร้อม ให้ความรู้สึกราวกับสัตว์ประหลาดร่างยักษ์สวมเกราะเหล็กอันเย็นเยียบและสง่างาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หน่วยทหารกองทัพสหพันธ์สวมเครื่องแบบสีดำแผ่ซ่านกลิ่นอายฆ่าฟันตั้งขบวนทัพเต็มอัตราศึกเดินแถวขึ้นไปบนขบวนรถหุ้มเกราะที่ต่อหน้าต่อจากนั้นเป็นตู้โดยสารที่หรูหราตู้โดยสารชั้นหนึ่งตู้โดยสารชั้นสองตามด้วยตู้โดยสารชั้นสามอีกสิบกว่าตู้ปิดท้ายด้วยขบวนรถต่อสู้หุ้มเกราะอีกตู้หนึ่งที่ด้านหลังสุด ทหารสหพันธ์หลายคนปีนขึ้นปีนลงอยู่บนขบวนรถต่อสู้หุ้มเกราะช่วยกันขัดถูอาวุธวิเศษขนาดหนักที่แผ่กลิ่นอายเย็นเยียบจนทอประกายแวววาวครบทุกชิ้น วู เครื่องยนต์รถไฟแผดเสียงคำรามกระหึ่มควันขาวพวยพุ่งเป็นกลุ่มก้อนก่อตัวเป็นหมอกควันหนาทึบเหนือขบวนรถไฟเสียงแต่สดใสไพเราะกังวานก้องไปทั่วชานชาลาเหล่าผู้โดยสารที่ยังไม่ได้ขึ้นรถไฟรีบเร่งฝีเท้าตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วหลังคาของขบวนรถต่อสู้หุ้มเกราะเปิดออกปืนใหญ่แม่เหล็กผลึกวิเศษอันใหญ่โตและทรงพลังยกตัวขึ้นประจำตำแหน่งทีละชุดทีละชุดหลีเหยาเบียดเสียดเข้าไปอย่างที่นั่งของตนอย่างยากลำบากยัดกระเป๋าเป้สะพายหลังพร้อมสัมภาระและกระบี่ปีกดำไว้บนชั้นวางกระเป๋าส่วนห่อผ้าที่บรรจุขอนศิลาดาวมืดมันหนักเกินไปได้แต่โยนไว้ใต้เบาะนั่งกระทบพื้นรถไฟเป็นเสียงก้องสะเทือนหูดึงดูดสายตาของทุกผู้คนให้หันมามองเป็นตาเดียว กึกกักกึกกักค่ายกลขับเคลื่อนอันทรงพลังสว่างสวัยขึ้นทีละขบวนทีละขบวนระลอกพลังงานที่มองไม่เห็นกวาดกระจายเป็นวงกว้าง ล้อรถไฟเริ่มหมุนอย่างช้าๆทิวทัศน์นอกหน้าต่างค่อยๆแปรเปลี่ยนไม่หยุดยั้งในไม่ช้าด่านจีเหลินกวนก็ถูกทิ้งไว้ที่ด้านหลังแทนที่ด้วยพื้นแผ่นดินสีเหลืองน้ำตาลสุดลูกหูลูกตานานๆครั้งจึงจะได้มองเห็นผืนป่าเล็กๆสีเขียวปนเทาสักหนเมื่อเห็นว่ารถไฟเริ่มออกเดินทางผู้โดยสารแต่ละคนก็ยกสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาที่ข้อมือขึ้นมาส่งนกกระเรียนปานติดต่อกับครอบครัวและสหายของพวกมัน แม่ข้าอยู่บนรถแล้ว อืม มันกำลังเดินออกเดินทาง ท่านแม่วางใจ ข้าจะเก็บเงินไว้อย่างดี ไว้รอจนถึงมหาวิทยาลัยแล้ว ข้าจะติดต่อไปอีกครั้ง อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มหาวิทยาลัยล้วนอยู่ภายในเมือง มีกองทัพและผู้บำเพ็ญตนมากมายรายล้อมอยู่รอบๆ สัตว์อสูรจะบุกเข้ามาได้อย่างไรกันเล่า แม่ไม่ต้องพิลี้พิไลแล้ว เจียนเอ๋อ เจ้ารอข้าด้วย ข้าสาบานว่าจะต้องสร้างชื่อในทุ่งร้างสัตว์อสูรให้จงได้ หลังจากได้รับเงินจำนวนมาก ข้าจะต้องกลับไปแต่งงานกับเจ้าอย่างแน่นอน เซียวกัง อยู่ที่บ้านให้เชื่อฟังแม่ของเจ้าให้ดี บิดาจะหางานดีๆ ในเมืองของทุ่งร้างสัตว์อสูร และจะส่งเงินไปให้ทุกเดือน จงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้ดี ห้ามดื้อรั้นกับท่านแม่และท่านย่าของเจ้า เข้าใจหรือไม่ หากเชื่อฟังที่บิดาบอก วันปีใหม่ บิดาจะซื้อแบบจำลองกระบี่บินกลับไปฝากเจ้า แต่หากไม่เชื่อฟัง เมื่อกลับไปบิดาจะตีเจ้า รับฟังเสียงร่ำลาด้วยความอาลัยอาวรณ์ของผู้โดยสารเหล่านั้น ลีเหยาในใจท่วมท้นไปด้วยอารมณ์ลึกลับที่อยากจะบ่งบอกบรรยาย มันเปิดนกกระเรียนปานขึ้นมา ส่งข่าวบอกว่ามันปลอดภัยดีไปยังสหายรักและบรรดาคนที่เป็นเหมือนญาติสนิทของตน เช่นเหมิงเจียน ท่านปู่หวังและอีกหลายคน หลังจากได้สนทนากับทุกคนชั่วระยะหนึ่ง พลันรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายอย่างประหลาดใจ หันกลับมาทอดสายตาดื่มด่ำกับโลกกว้างใหญ่ และท้องฟ้าสีครามสดใสที่นอกหน้าต่าง สุดสายตาล้วนเป็นทะเลทรายกว้างไพศาล ทรายเหลืองม้วนตัวเป็นคลื่นตามแรงลมร้อนลวก ทำให้พระอาทิตย์ตกดินดูใหญ่โตอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ไกลนัก เป็นโอเอซิสเล็กๆแห่งหนึ่ง ช่วยขับเน้นทิวทัศน์แห่งทะเลทราย ในยิ่งประทับตรึงตากว่าเดิม มองแวบแรกทะเลสาบเล็กๆ นั้นโค้งเป็นวงคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ที่ด้านข้างเป็นค่ายทหารที่โดดเดี่ยวเดียวดายค่ายหนึ่ง ทหารเกณฑ์วัยรุ่นสองคน ยืนล่างตรงแนว ดุจต้นสนอยู่ที่ประตูทางเข้าหน้าค่ายทหาร ถัดจากค่ายทหารเป็นเหมืองขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เห็นเครื่องบดขนาดยักษ์สูงสิบกว่าเมตร ราวกับสัตว์ประหลาดมหึมาแห่งยุคบรรพกาล กำลังกลืนกินก้อนแร่ที่ขุดขึ้นมาจากใต้ดินอย่างต่อเนื่อง ทำการสกัดผงผลึกวิเศษอันมีค่าออกจากก้อนแร่ และใช้กรรมวิธีรับบางอย่าง บีบอัดให้เป็นก้อนผลึกวิเศษ ซึ่งผู้คนสามารถนำไปใช้ได้โดยตรง นี่ก็คือทุ่งร้างใหญ่ แดนสวรรค์ของเล่าของเหล่าผู้เหี้ยมหาญ มหาสมุทรแห่งความหวัง แม้ว่าจะเต็มไปด้วยสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ลมทรายปกคลุมทั่วแผ่นฟ้าแผ่นดิน ไม่เหมาะสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ที่เคยชินกับความอบอุ่นของสภาพอากาศสี่ฤดูกาล อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางพื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งทุ่งร้างใหญ่ เต็มไปด้วยสมบัติล้ำค่าซุกซ่อนไว้นับไม่ถ้วน ทุ่งร้างใหญ่มีปริมาณผลึกวิเศษมากกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณสำรองแร่ทั่วทั้งสหพันธ์ ที่แห่งนี้มีโลหะหายากมากมายหลายชนิด รวมถึงบรรดาสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินที่เกินจินตนาการของผู้คน นี่ยังไม่ต้องเอ่ยถึงว่าตัวสัตว์อสูรเองก็เป็นวัตถุดิบล้ำค่าที่หาไม่ได้จากที่อื่น ทุกวันนี้วัสดุหลายชนิดจากร่างของสัตว์อสูรไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะผลิตขึ้นได้ สามารถหาได้จากการล่าสัตว์อสูรเท่านั้น ในสหพันธ์ซิงเหยาหลังจากการพัฒนาต่อเนื่องกว่า ห้าร้อย ปี ระดับชนชั้นทางสังคมถูกกำหนดแน่ตั้งแต่แรก สำหรับคนจนและคนธรรมดาทั้งหลาย แม้ว่าจะพากเพียรทำงานหนักมากเท่าใด หรืออาศัยลู่ทางพิเศษอย่างไร ก็เป็นเรื่องยากที่จะผุดเด่นขึ้นมาได้ หากไม่มีภูมิหลังที่ทรงพลังอำนาจ คิดเปิดเส้นทางอันเรืองรองสายหนึ่งบนโลกนี้ ไม่ทราบว่ายากเย็นแสนเข็ญถึงเพียงไหน แต่ในทุ่งร้างใหญ่กลับผิดแผกแตกต่าง ในสถานที่แห่งนี้ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ แม้แต่เด็กปัญญาอ่อนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่หากมันมีโชคดีค้นพบสายแร่ที่ไม่มีผู้ใดเคยค้นพบมาก่อน ก็สามารถรับส่วนแบ่งที่มีค่าจากสัมปทานขุดแร่ ทะยานขึ้นเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ไม่ต้องเอ่ย เหล่ายอดฝีมือหน้าใหม่ที่เพิ่งจะเหยียบย่างเข้าสู่โลกแห่งการบำเพ็ญเพียร หากประสบความสำเร็จในการล่าสังหารสัตว์อสูรที่ทรงพลัง ก็สามารถโด่งดังสถานฟ้าในชั่วข้ามคืน นับแต่นี้ไปจะยืนอยู่บนจุดสูงสุด ดังนั้นไม่ว่าทุ่งร้างใหญ่จะมีสภาพแวดล้อมเลวร้ายเพียงใด ไม่ว่าสัตว์อสูรจะดุร้ายกระหายเลือดสักเท่าใด แต่เหล่ามนุษย์ที่ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน ยังคงหลั่งไหลมายังที่แห่งนี้ ใช้โลหิตและหยาดเหงื่อของพวกมัน ราดรดพื้นแผ่นดินอันแห้งแล้งกันดาร ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือผู้บำเพ็ญตน ในสายตาของพวกมัน นี่ไม่ใช่แผ่นดินทุรกันดารที่รกร้างว่างเปล่า แต่เป็นความหวังอันเรืองรองที่สามารถนำพาพวกมันทะยานขึ้นฟ้าในก้าวเดียว ล้อรถไฟหมุนต่อไปไม่หยุดยั้ง รถไฟผลึกวิเศษควบตะบึงอย่างรวดเร็วราวกับเหินบิน หลังจากผ่านไปสองชั่วโมง พวกมันก็ล้วงลึกเข้าไปในผืนแผ่นดินใหญ่อันรกร้างห่างไกล ข้ามสะพานโครงเหล็กที่มีความยาวทั้งสิ้นกว่า หกพัน เมตร ใต้สะพานเป็นรอยแยกหุบเขาขนาดใหญ่ที่มีความลึกหลายพันเมตร ฉากอันยิ่งใหญ่ตระการตาที่เบื้องล่าง ทำให้ผู้โดยสารแทบทุกคนพากันกั้นหายใจ ทว่าการเดินทางนั้นยาวไกลและน่าเบื่อหน่ายยิ่ง หลังจากข้ามสะพานใหญ่แห่งนั้น ทุกทิศทางก็เป็นความรกร้างว่างเปล่าที่ชวนให้รู้สึกเบื่อ นักเดินทางจำนวนมาก หลับตาพักผ่อน หลี่เหยาก็จมลงไปในดินแดนแห่งความฝัน ทำการกลืนกินชิ้นส่วนความทรงจำของโอเยจือโดยไม่ปล่อยให้เสียเวลาเปล่า ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด หลี่เหยาถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยการกระแทกอย่างรุนแรง ได้ยินเสียงร้องอุทานดังระงมรอบตัว มันรีบมองออกที่นอกหน้าต่าง เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงชวนให้สถานใจ เมื่อไม่นานมานี้ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินยังคงสาดแสงสีแดงก่ำราวกับโลหิตโลกเหยียบย่างเข้าสู่ความสลัวรางของยามพลบค่ำแต่บัดนี้ทุกทิศทุกทางมีแต่ความมืดมิดชั้นเมฆดำทะมึนกดต่ำลงมาจากฟากฟ้าซ้อนทับกันชั้นแล้วชั้นเล่าหนาทึบจนชวนให้ประวันพรั่นพรึกราวกับสัตว์ประหลาดมหายักษ์สยายเขี้ยวเล็บปิดฟ้าคลุมดินสายฟ้าแรบแปรปราประดุจกรงเล็บฟาดลงมาจากท้องนภาจู่โจมทำลายบริเวณใกล้เคียงรอบๆขบวนรถไฟเห็นสะเก็ดประกายสายฟ้านับไม่ถ้วนสาดกระจายอยู่ในอากาศ เปรี้ยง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  ติดตามมาด้วยสายฝนกระหน่ำเทโลกที่เมื่อครู่ยังแห้งแล้งกันดารเพียงชั่วพริบตาก็กลับกลายเป็นเทศกาลรื่นเริงแห่งพายุฝนอันเกรี้ยวกราดเม็ดฝนที่หยาบใหญ่เท่าเม็ดถั่วโหมซัดใส่กระจกหน้าต่างดังระรัวพลังอันยิ่งใหญ่ที่แฝงเร้นอยู่ในเม็ดฝนบันดาลให้ผู้คนเกิดความรู้สึกว่าเม็ดฝนจะทะลุผ่านเข้ามาภายในรถไฟโดยตรง ท่ามกลางพายุอันบ้าคลั่งแม้แต่รถไฟผลึกวิเศษยังโยกไกวเล็กน้อยราวกับว่ามันเป็นเรือลำน้อยที่กำลังดิ้นรนอยู่ในทะเลพิโรธค่ำคืนที่ปราศจากแสงดาวฟ้าร้องดังสะเทือนเลื่อนลั่นอสนีบาตฟาดทลายพายุฝนกระหน่ำซัดดุจทะเลทั้งผืนคว่ำลงมาจากฟากฟ้าบางครั้งแสงสว่างจากฟ้าสาดวาบสะท้อนให้เห็นฟ้าดินที่กลายเป็นนรกสีซีดอันน่าขนพองสยองเกล้า เป็นอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนอง หลีเหยาพึมพำพลางขมวดคิ้วมุ่นไม่ผิดจากที่คิดเอาไว้เลยทันใดนั้นมีซุ้มเสียงไพเราะดังออกมาจากชุดค่ายกลขยายเสียงบนหลังคารถไฟ ผู้โดยสารที่รักทุกท่านโปรดทราบขณะนี้เรากำลังเข้าสู่อาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางผ่านอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองประมาณครึ่งชั่วโมง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดดูแลความปลอดภัยของตัวเองกรุณาอย่าใช้นกกระเรียนป่านเนื่องเพราะอาจดึงดูดกระแสสายฟ้าสร้างความเสียหายให้แก่สมองกลผลึกวิเศษของท่านได้ ในแผ่นดินทุ่งร้างสัตว์อสูรสนามแม่เหล็กโลกมีความผิดปกติในทุกหนแห่งสภาพภูมิอากาศปั่นป่วนแปรปรวนสุดอย่างบ่อยครั้งที่มักจะเกิดสภาพอากาศแปลกประหลาดมากมายโดยไม่มีเขาหลางล่วงหน้าอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองเป็นหนึ่งในสภาพอากาศแปลกประหลาดเหล่านั้นในบริเวณที่ถูกปกคลุมด้วยอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนอง แรกเริ่มจะเกิดพายุรุนแรงในระยะเวลาสั้นๆและไม่กี่นาทีหลังจากนั้นจะติดตามมาด้วยมวลสายฟ้าอารวาสท้องฟ้าอัดแน่นไปด้วยปราณสายฟ้าที่ดุเดือดรุนแรงสุดเปรียบปานไม่เพียงแต่สัญญาณการสื่อสารทั้งหมดจะถูกตัดขาดแม้แต่กระแสความคิดของผู้บำเพ็ญตนยังไม่อาจส่งผ่านออกไปได้ ผู้บำเพ็ญตนทั่วไปไม่กล้าขี่กระบี่บินเดินทางผ่านอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนอง กระทั่งผู้เข้มแข็งด่านจินตันหากคิดจะบุกเข้าสู่อาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองยังต้องไตร่ตรองให้ดีและเตรียมการอย่างรอบคอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เช่นนั้นหากเผลอไปดึงดูดสายฟ้าอันบ้าคลั่งเหล่านี้เข้าถึงตอนนั้นคิดหัวร่อยังหัวร่อไม่ออกแล้วอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีความถนัดจัดเจนในพลังปานสายฟ้าการก่อตัวของอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองหมายถึงโชควาสนาที่ยากจะพบผ่านสำหรับการบำเพ็ญตบะของพวกมัน ดังนั้นจึงมีผู้บำเพ็ญตนวิถีสายฟ้ามากมายที่เชี่ยวชาญในการติดตามหาแหล่งกำเนิดเมฆสายฟ้าในทุ่งร้างสัตว์อสูรโดยเฉพาะ คนเหล่านี้มักเรียกตัวเองว่าผู้ไล่ล่าสายฟ้าแม้ว่าอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองจะเกรี้ยวกราดรุนแรงแต่รอบๆรางรถไฟผลึกวิเศษมีการติดตั้งค่ายกลป้องกันไว้แต่แรกโดยทั่วไปแล้วจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อผู้โดยสารขอเพียงรถไฟออกพ้นจากอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองทุกอย่างจะสงบลงทันควันท้องฟ้าจะสดใสชัดเจนอีกครั้งราวกับไม่เกิดเคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นมาก่อน แต่สถานการณ์ในยามนี้ดูคล้ายแตกต่างจากปกติอยู่บ้างสายฟ้าในชั้นเมฆดำทะมึนนั้นดุร้ายเป็นพิเศษความถี่ของสายฟ้าที่กระหน่ำฟาดลงมาก็ดูคล้ายจะถี่กระชั้นกว่าอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองทั่วไปมากหลี่เหยาแนบใบหน้าติดกับกระจกหน้าต่างรถไฟมองออกไปข้างนอกด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเมื่อไม่นานมานี้ยังเป็นทะเลทรายเวิ้งว้างและเพียงชั่วพริบตาก็กลับกลายเป็นมหาสมุทรดำมืดอันไร้ขอบเขตและบนท้องฟ้าท่ามกลางเมฆดำมืดม้วนตลบคล้ายปรากฏฟองอากาศจำนวนมากเช่นเดียวกับหม้อต้มที่กำลังเดือดปุดๆอย่างรวดเร็วเห็นบางสิ่งบางอย่างผุดออกมาด้วยระดับความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่ราวกับว่ามีฝูงแมลงประหลาดกำลังกัดแทะออกมาจากหลุมขนาดใหญ่บนท้องฟ้าในเวลาเดียวกันก็คลับคล้ายดวงตาอสูรขนาดมหึมาที่กำลังลืมตาขึ้นอย่างช้าๆบนท้องฟ้าสีดำสนิท นั่นอะไรหลี่เหยาคล้ายมองเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่รำไรคล้ายมีเงาดำอันดุร้ายสยายเขี้ยวเล็บคู่คำรามพางกระโจนออกมาจากเมฆดำขณะที่กำลังจะเพ่งมองดูให้แน่ชัดทันใดนั้นหน้าต่างรถไฟบังเกิดระลอกคลื่นกระเพื่อมเบาๆจากนั้นกลายเป็นม่านแสงภาพมายาที่กำลังฉายภาพท้องฟ้าสีสดใส เมฆขาวลอยละล่องเห็นโอเอซิสสีเขียวอยู่ทั่วทุกที่ อืมไฉนปิดหน้าต่างแล้วหลีเหยารอบประเมินในใจเกรงว่าสถานการณ์ในยามนี้กำลังมุ่งไปในทิศทางที่ไม่แน่นอนแล้วเห็นได้ชัดว่าที่ด้านนอกเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ปกติธรรมดาประการหนึ่งซึ่งจะสร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้โดยสารจำนวนมากดังนั้นผู้ควบคุมขบวนรถไฟรีบปล่อยม่านแสงภาพมายาบดบังหน้าต่างปิดผลึกรถไฟทั้งขบวนเพื่อปิดกั้นไม่ให้ผู้คนมองเห็นสภาพภายนอกเห็นได้ชัดว่าพวกมันกำลังเผชิญปัญหาอื่นที่ไม่ใช่แค่เพียงอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองควรทราบว่าอาณาเขตพายุฝนฟ้าคะนองเป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศที่พบเห็นได้บ่อยในทุ่งร้างสัตว์อสูรแม้ว่าผู้โดยสารไม่เคยพบเจอกับตัวเองมาก่อนแต่ยังเคยได้ยินได้ฟังมานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นจะไม่ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างแน่นอนเช่นนั้นก็ชัดเจนแล้วปัญหาใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นจะต้องเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าพายุฝนฟ้าคะนอง ตึกตึงตึงตึงทหารกองทัพสหพันธ์สวมเครื่องแบบสีดำสิบกว่าคนถือปืนระเบิดพลังปราณสะพายดาบใบเลื่อยฟันโซ่รีบวิ่งจากทางด้านหน้าไปยังด้านหลังขบวนรถไฟแต่ละขบวนขบกรามเป็นสันนูนกินอายฆ่าฟันพวยพุ่งขึ้นไปถึงท้องฟ้า เคราะห์ร้ายกระไรปานนี้กับพบเจอสัตว์อสูรเข้าจริงๆหลีเหยาสะอึกในใจไม่นานหลังจากนั้นบังเกิดแรงสั่นสะเทือนจางๆมาจากทางด้านหลังขบวนรถไฟคนธรรมดาอาจจะไม่รู้สึกแต่ไหนเลยจะหลุดลอดไปจากประสาทสัมผัสอันแหลมคมของหลี่เหยาได้มันดึงพื้นพรมออกนอนราบลงเอาหูแนบพื้นรับฟังอย่างระมัดระวัง วงวงวง ซุ้มเสียงสั่นสะเทือนแผ่วจางนี้เกิดจากการที่ชุดค่ายกลป้องกันของรถไฟถูกผลักดันไปจนถึงขีดสุดในสภาวะนี้พลังงานปราณส่วนใหญ่ของรถไฟผลึกวิเศษจะถูกส่งไปยังชุดค่ายกลป้องกันเพื่อสร้างม่านพลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดปกคลุมรอบๆขบวนรถไฟผลึกวิเศษ ตูมตูมตูมมีบางสิ่งบางอย่างกระแทกชนใส่รถไฟผลึกวิเศษอย่างหนักหน่วงบึ้มตามมาด้วยเสียงระเบิดดังระรัวแกรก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 ตู้รถไฟหลายตู้ที่ท้ายขบวนขายถูกฉีกออกเป็นช่องกว้างทั้งหมดทั้งมวลนี้หลีเหยารับรู้โดยการฟังผ่านพื้นรถไฟแต่ผู้โดยสารคนอื่นๆไหนเลยจะรู้เรื่องด้วยหลายคนงุนงงสงสัยกับการกระทำของมันพากันชี้ไม้ชี้มือมาที่หลีเหยาพลางกระซิบกระซาบกับคนข้างๆในเวลานี้เองผู้โดยสารจำนวนมากในตู้ขบวนทางด้านหลังถูกทหารกองทัพสหพันธ์กวาดต้อนมาถึงตู้ขบวนที่หลีเหยาอยู่บรรดาผู้โดยสารยังไม่เข้าใจสถานการณ์หลายคนตะโกนอย่างขุ่นเคืองเกิดอะไรขึ้นไฉนขับไล่เราออกจากตู้ขบวนค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนานพวกเจ้าจะให้เรานั่งที่ใด ทหารกองทัพสหพันธ์ที่กำลังกวาดต้อนผู้คนสีหน้าซีดขาว แต่ละคนไม่ต่างจากรูปปั้นหิน ไม่ปริปากกล่าววาจาแม้สักครึ่งคำ เพียงแต่บนหน้าผากของพวกมันหลั่งเหงื่อเย็นเป็นทางยาว เผยให้เห็นความตึงเครียดกังวลใจ